สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้แอดมินก็จะพามาชมเกมออนไลน์เช่นเดิมนะครับ เกมเร็ว ห้า นาทีนะครับ เล่นกับผู้เล่น พันหก ประมาณนี้ครับ พันหก พันเจ็ด พันห้า สีเหลืองนะครับ เริ่มเกมเลยนะครับ เกมนี้ที่เอามาดูเพราะว่าเป็นทรงแบบม้าขวานะครับ แต่เป็น นี่ นี่แหละครับ เรือมเหศวรนะครับ กำลังฮิตเลยนะครับใน โลกออนไลน์นะครับ ต้องผูกเบี้ยตัวนี้ก่อนนะครับ สีดำ เดี๋ยวกินเปิดมานี่เบี้ยตัวนี้ขาดนะครับ แรงเหมือนกันนะ เรือมเหศวร หลักไม่ดีไปได้เหมือนกันนะ โดนกินฟรีนะครับตรงนี้ พอตั้งหลักได้ก็ ไม่มีอะไรนะ แต่ ยังกดดันอยู่นะครับ ตรงนี้ สีขาวยังกดดันอยู่นะ โอ้โห ออกข้าง บุกหน้าดูเหมือนกันนะ ต้องล็อกไว้หน่อย เรือสองลำแรงเหมือนกันนะ กด แล้วเร็ว ต้องหลบนะ ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ ตามกดอีกครับ กินครับ กินลดความแรงลงนะ แล้วไปเล่นด้านขวามือนะ มาแล้วครับ ตรงนี้ก็คือต้องการบุกหน้าบ้านนะครับ กินก่อน หลบ นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะ ตรงนี้ สีดำพลาดนะ จริงๆ จริงๆไม่ควรเนาะ เดี๋ยว ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย พอโยนเม็ดมาเนี่ย ต้อง ต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วนะ อาจจะ เอาม้าตัวนี้มา หรือจะหนีตามกดไปเลย ไม่รู้ดีว่า หรือจะเอาโคนขึ้นไปผูก น่าจะประมาณนี้นะ คิดไม่ทันกันนะครับ โดนเลยนะ โดนแต้มนี้ เอาเม็ดไปกินแล้วโดนลุก เสียโคนฟรีเลยนะ เสียฟรีเลยนะครับ ด้วยความเร็วของเกมนะ ก็ต้องตั้งหลักนะ เป็นเม็ด เม็ดสู้กับโคนนะครับ ตรงนี้เพราะว่าได้เบี้ยคืน เม็ดสู้กับโคนนะ ตรงนี้ แต่ถามว่าตำแหน่งมันยังดีอยู่นะครับ สังเกตนะครับ ตำแหน่งมันมีแท่น ตัวสีขาวยังกระจายอยู่นะ ยังขึ้นมาไม่พร้อมนะโคนออกไปข้างๆ มาได้แต้มนี้นะ เนี่ยแต้มนี้ แต้มนี้แต้มเดียวนะเปลี่ยนเกมนะ ขาวก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะลอยแต้มนี้ไปแต้มเดียวนะ นี่ครับได้แต้มนี้ กินโคนนะครับ แล้วเรือมากด เปลี่ยนเกมไม่นั้นก็แย่นะกินเสียม้าแน่นอนนะตรงนี้ เม็ดไปแทง กินลุกก่อน ได้เปรียบทีเดินก่อนนะครับ ลุกอีก พอเปลี่ยนปุ๊บกลับมาเลยนะครับ กลับมาได้เปรียบถึงชนะเลยนะจากที่เปลี่ยนมาแค่เสมอนะครับ จบเลยนะครับตรงนี้เกมสั้นๆนะครับ แบบดูสนุกๆนะครับ สามสิบสี่โมฟนะครับ ก็มีผิดพลาดตรงช่วงนี้แหละครับเดี๋ยวดูนิดนึงเพราะว่าเกมสั้นอาจจะดูย้อนดูได้นิดนึง เนี่ยตรงนี้ต้องระวังเดินโดนบ่อยๆขนาดโดนบ่อยๆยังยังโดนแล้วโดนอีกเลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้อืม อาจจะต้องหลบอยู่ในแถวนี้นะ กินเข้าม้ากินม้าไปข้างกระดานได้หรือกินมาม้ากินม้าลงมาไล่โคนก็ ทำโคนขึ้นไปตั้งอืมคิดไม่ทันนะอาจจะต้องหลบอยู่แถวนี้นะครับ ต้องหลบตากดนะยังไงก็ต้องหลบตากดนะแต้มนี้เพราะว่ามันโดน พอไม่หลบโดนกินโคนฟรีเลย เขาม้าตัวนี้ไปขวางขุนนะครับ มีวิธีหนึ่งตรงนี้แค่ตรงนี้นะที่เจอบ่อยนะ อาจจะต้องเอาม้ามา แต่ม้ามาก็คงโดนกินนะ กินแล้วเขาโคนปักมา ก็ไม่ค่อยดี หรือตัวปัญหาคือโคนขึ้นไปเลย นะประมาณนี้ ลองลองไปดูนะครับแต้มนี้ แต้มที่เราเจอบ่อยแต้มนี้ ก็เท่าที่ดูตอนนี้นะหลบขุนกับน่าจะปักโคนเข้าไปม้ากลับก็ไม่ค่อยดีนะกินม้าโคนมันปักลง น่าจะโคนปักตัว ตัวเป้าขึ้นไปเลยกับ หนีหลบตาขุนถ้าหนีมานี่ก็ไม่ดีไม่ค่อยดีนะกิน เปิดม้าม้าจะขาดอีกโคนกลับมาผูกกินโคนโดนปั๊มอะไรติดอีก น่าจะมีสองวิธีนะหลบขุน ยืนให้อยู่ตากดตรงนี้กับปักโคน ปักโคนนั่นก็น่าสนใจนะครับกินมาก็โคนกลับมากินตีลูกก็ ใช่ไหมครับตรงนี้ ดีกว่า เป็นเรื่องเรือมเหศวรนะ แรงอยู่เหมือนกันนะครับถ้ารับไม่อยู่ก็แย่เหมือนกันนะอันนี้ก็พลาดแค่ตรงนี้จุดเดียวแต่กลับมาได้เพราะว่า ทรงทรงทรงหมากมัน เขาเรียกทรงหมากมันยังไม่ไม่แตกยังไม่เป็นรองนะ <coughs> อืม เป็นรองแค่สักหมากนะโคนกับเม็ดแต่ทรงมันยังดีก็เลยก็เลยเล่นได้นะยังเล่นได้อยู่แล้วก็ สามารถพลิกเกมกลับมาได้ก็เลยกลับมาชนะนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับ สวัสดีครับ